อันนี้ตีเป็นตีเมกาไหลนะครับ นะนะครับ อันนี้ผมก็ได้ออกแบบ คนเดียวนะฮะวางเป็นฐานเป็นฐานนะครับเนาะ เป็นโขนผึ้งนะครับ อุปกรณ์ก็ต้องมีกระเบื้องนะครับนะครับก็มีกระเบื้องมีอันนี้หมดนะครับ เดี๋ยวจะไปตั้งกันนะครับ นี่ตั้งไหนนะครับเนาะ แปลงเพิ่ม วันนี้มาวางโกนผึ้งบ้านแม่กาไหลอันนี้เป็น ฐานโกนผึ้งนะครับนี่ เตรียมไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะเอาผึ้งมาวางโกนผึ้งวาง อันนี้ก็จัดเป็นแถวเป็นแนวอยู่นะครับเนาะ จะวางตอนนี้ประมาณสักสิบโกนนะครับ เดี๋ยวใจจะระบีหรือว่าใจอย่างนี้ฮะคนนี้นะฮะถ้าตีโคนมันเนี่ยบ่ฮือมดขึ้น นี่มีมดแดงแต่นี่ นะครับช่วงนี้ก็ จะวางโกนผึ้งเอาไว้ตามแนวนี่นะฮะแนวที่แบบทดลองนะครับเนาะ จะป้องกันเกี่ยวกับบ่ฮือมีเปิดมีการเผานะครับ ในพื้นที่ บ้านแม่กาไร่นะครับ นะครับอันนี้ตั้งละเริ่มตั้งละอันนี้เขาก็ได้เอาโขนผึ้ง มาวางนะครับเนาะ เดี๋ยวจะใจตัวนั้น กระเบื้องอันนี้เตรียมเรียบร้อยแล้วตะกี้นะโขนผึ้งตั้งไหน นี่วางกระเซ็ตเรียบร้อยแล้ว นี่วิธีการตั้งนะครับ เดี๋ยวก็ต้องมีการ เอาไม้ตั้งหลุมมาออกนะครับเนาะเศษไม้ เศษใบไม้ นะครับอันนี้เป็นโกนแรกนะครับเนาะเขาก็ได้ขยับขยาย วางหลายตีนะครับประมาณเกือบหกสิบโกนนะครับเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นคนในชุมชนเปิดผลิตนะครับฐานโกนผึ้งครับ โกนผึ้งนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็ โกนที่สี่นะครับเนาะ เลี้ยงมาเป็นแถวเป็นแนวนะครับ อันนี้องค์ประกอบก็จะเป็นกระเบื้องนะครับนี่กระเบื้องแล้วก็ขา นี่ วางแน่วางให้ดีๆแล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็ต้องวางแนว นะครับอันนี้กะว่าจะเลี้ยงประมาณทักสิบโกนนะครับสิบสองโกนนะครับเนาะตอนนี้ ได้เก้าละ อันนี้เป็นอันใหม่ได้เก้านะครับเนาะ นี่ขั้นแรกเดี๋ยวเตรียมโกนผึ้งเดี๋ยวเขาจะ นี่กันนะครับ ขีดเป็นแนวเฉียง นี่เป็นไข่ล่อผึ้งนะครับ ทำเป็นเส้นแบบ นี้เลยนะครับ เอาได้ละเดี๋ยวจะใจ แก๊ส เป่าตัวที่เขาห้อยตะเกียเนาะ ทดลองช่วงนี้ผึ้งกำลังจะเข้า หมุนตั้งเพหมุนเออ อ่า นี่ เป่าไล่ตามที่ขีดตะเกีย ไล่ไปตะบุดเลย อ่า เดี๋ยว ถ้าเกิดสมมติเซตเดี๋ยวเขาจะมาทำตาตาตัดหูเนี่ยนะครับเนาะตัดหูตัดตีนี่ อ่าขีดเนี่ย มันจะได้มาดมนะครับตอนนี้นะดมแล้วมันจะเข้า ขั้นตอนต่อไปก็ทำความสะอาดในโกนผึ้งนะครับเนาะโกนผึ้งด้านในนี่ สะอาดไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะมาตาหูนี่เห็นกำหนึ่งเนาะ ใจไอตัวไข่ล่อผึ้ง เนี่ยก็ใจไข่ล่อผึ้งนะครับตาตัดหูนี่เห็นกำนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวก็จะเปิดแก๊ส ล้นให้กินมัน ขำอยู่ด้านในนี่นะครับเนาะ นะ นะอันนี้ก็เรียบร้อยละ ขั้นตอนต่อไปกับปิดฝา ตะกี้ฟีโรโมนเราฉีดไปแล้วนะครับฉีดจากบ้านมาละนี่บ่ต้องละนี่ก็ใจกับเบื้อง ใส่หลังคามันนะครับเดี๋ยวผึ้งจะมาสำรวจ ถ้าห้อนแต่มันก็บ่อยู่นะครับ นี่เรียบร้อย นะครับได้ใจน้ำมันต่อนะครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมันก่อน อันนี้เลี้ยงเรียบร้อยนะครับจากพูดอันที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปด เก้าสิบมีอันเก่าด้วยสองอันอยู่ไล่พุ่นนะครับเป็นสิบสองโขนนะครับเนาะ ถ้าเกิดมันมีต้นไม้ต้นตอกตะปื้นน่ะดึงออกเลย หรืออีกก็ได้ อ่ะ นี่ง่ายสุดเลยเนี่ยไอตัวเนี้ยนะก็ทำอีพอละ จบเลย นี่จักจิ้มบอกเข้าแน่นอน นั่นพอละเราก็ทำแค่ฐานนี่พอนะครับ ป้องกันบ่ให้มันขึ้นถ้าจักจิ้มเข้าเนี่ยมันจะบอกเข้าเลยนะครับเนาะ